สวีดัสสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ พี่ๆอยู่กับผมนอนหนึ่ง lightkira channel นอน โอ้ยบอกเลยปวดกกลิ้นเด้นอน อยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับนี่เราอยู่กับเกม Bad Guys at School
lightkira channel
ค่อยๆเข้าไปโรงเรียน อย่าเรียนอย่าเรียนกูสิตื่นหยุบเด้กูสิหูเบามา เอ้ยนี่ไอ้โอ้ไอ้ผู้ดีแม่สวัสดีครับไอ้ครับ ผมสิ้นนั้นหนึ่งครับ
เอ้าสวัสดีน้องหนึ่งเป็นไง เด็กใหม่แล้วเรานะฮะ
โอ้ยเสียงเจ้าว่าเขากับหน้าแถวอย่ามาตัวถอกกูรอไปดิเสียงกูมารอคือมึงวะผู้สาว ผมสั้นกับผมยาวเขาบอกผู้สาวผมยาวในเอลดีนะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิง ผมชื่อหนึ่งนะครับ เด็กใหม่วันนี้ครับ เพิ่งเข้ามาเลย
โอ้หวัดดีค่ะ เด็กใหม่บ่คะแหมหน้าตาดีแท้มิ่งยังให้หนูซอยบ่คะ
เสียงมันบ่แม่นหละไงก็พอกูอีก
ภารกิจวันนี้ของน้องหนึ่งคือ ต้องไปพ่นสีที่กำแพง 5 จุดที่โรงเรียน แล้วก็มีอะไรบอกอย่างนะ มีสเปรย์อยู่ในห้องดนตรี
คือจะมาคิวเสียงก็สกใช่ไหมโอ้ยสเปรย์ในห้องดนตรีเข้ามา วันนี้สัปดาห์แห่งกีฬาโอ้โหเอ้าผู้สาวแฝดวะครับทั้งหน้าน่ะโอ้ยเอ้าอันนี้ก็แมนเฮ้ยไอ้หยังนี่เฮ้ย อุ้ยได้ของมาพร้อมถังดับเพลง music class อันนี้ teacher room โอ้หวัดดีครับโอ้ห้องคุณครู โอ้พ่อยากก็ถือเขามางานน้ำเราดอก หวัดดีครับทุกคนครับ ห้องดนตรีอยู่ไสหนออันนี้ห้องอีหยังหือ มีหน่วยส้มๆจังสีอ๋อนี่มันสนามบาส เฮ้ยเอาได้ปะนี่ เฮ้ยได้พร้อมเรียบร้อยเสร็จกูเทียสวัสดีครับไอ้ครับผมสีมาถามได้ว่าอันห้องดนตรีไปทางไหนครับ
ชื่อว่าโถวะเทาวะเทวะ
ปะโทปะเท้าไปว่าอย่างวะ อ๋อปะโทปะเท้าคือทางหลังบ่ครับอ๋อแมนกันนะแมนบ่แมนบ่กูโอ้ยลูกเครื่องบ่โอ้นี่ได้จุดเลยโอ้ยสวัสดีครับไอ้อ้วน
อ้วนพองบอก
ขอโทษขอโทษครับโอ้ยทักกันสิก็ว่าได้ ห้องดนตรี เอ้ยแลนหาก่อนแลนเอ้ยนี่ห้องยังนี่ โอ้ยห้องพยาบาลเฮ้ยไม่หยังล่ะ เกียด ฮัลโหล เฮ้ยบักแฮรี่
เมื่อคืนเฮาอันเล่นเกมดึกไปหน่อยนะเฮาบ่มีแฮงเฮาสิเป็นลมแดด <laughs>
มึงก็เมื่อยคักเนาะกระเป๋าก็มาถอดนะมึงเนาะ โอ้ยโอ้สาวพยาบาล โอ้ยหน้าตาดีสุดในโลกเรียนเหรอบางส่ง
สวัสดีคุณพยาบาลครับ ผมชื่อน้องหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งอ้ายชื่อน่ารักจังเลยโอ้เกลียดเสียงแล้ว ชั้นสองสวัสดีโอ้คุณครูสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
โอ้ยหน้าตาคือแฝดเนาะไม่ได้ที่แฝดหลายครับ อันนี้เขาบอกชั้นสองบอกแมนบอนี่บอแมน ห้องดนตรีทั้งใดหือ อันนี้แมนบออันนี้กับบ่แมนอันนี้ห้องวิทยาศาสตร์ห้องวิจัย เฮ้ยเอ้าแมนตัวนี้แม่เอ้าบักท่อมเบ้าถือตัวละนี่ไงอันเดอร์สเปรย์มาเลยเสร็จนี่เก็บเก็บ เก็บนี่เก็บได้เวลาละปวนอันเดอร์ปวนเรีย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 นโอ้ยครูเอาครูขอโทษครับขอโทษครับครูครับขอโทษครับครูครับ โอ้เอ้า ปากแค่นี้มึงตีแล้วบ่ เว้ยโอ้ เว้ยสดชื่นนะมึงโอ้กระเป๋าสีน้ำเงิน มาสิเถอะครับ งานศิลปะนี่สอนศิลปะให้ฟังนี่ ฟังไหนทั้งพี่บอกมาเลย โดดไปเลยเฮามับนี่บิบมาภารกิจ บัดตอนนี้แหละได้เวลาละเลงแล้วนะนี่เลยแล้วก็ต้อง เอาคือบอก เอาคือบอก เอาคือบอกตั้งไหน เอาคือบอกเร่งโอ้เร่งก่อนโอ้เดี๋ยวเร่งก่อนนะได้เลยนี่แล้วก็นี่ L นี่ L มาหนึ่งพี่ปึ๊บ บัตรตัว K หนึ่งพี่นี่ เอ้าท่านได้ K อยู่ K ก่อน K นี่เป็นไง มันไล่ขี้ละผู้เหลียวเว้ยของกลางคามือไปเลยเลย บอตันเบาน้ำไผ่ อาจารย์ครับงานซี่ถอยครับอาจารย์ นี่เนี่ยเขาตาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยบอเดี๋ยวหน่อยมึงนะมึงเห็นอย่างของมึงน่ะหรือว่าไม่ต้องหอมบ่ว่าแมนครับนี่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 สิเขาตาดินี่นี่นี่ ใจเย็นครับครูครับ ตอบเดี๋ยวขออนุญาตครับครู ครูปล่อยผมครู นี่มึงมาดิ mission fail
ภารกิจนายล้มเหลวนายต้องรับภารกิจใหม่นะนั้นหนึ่ง
ได้ครับ มาครับไอ้สวัสดีครับไอ้รอครับ ภารกิจพี่บออ้าวนี่บอกภารกิจจากไอ้บอสเปรย์เอาดูว่าคนดีเสียงรอซื้อตัวนี้ไปเอาจัดให้เลยจัดให้จัดให้จัดให้ป้าจ้วยจ้วยศิลปะนี่อ้อมโลกนี่เรียบร้อยไปต่อไปเดียวเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งมา รอบนี้แหละสีเขียนได้มองนี้นะนี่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  นี่ F นี่ F นี่ดอกจันนี่นี่ U C K อ่านว่าบักอือ <laughs> ไม่ไปเห็นคู่ก็ไม่เห็นผู้ใดก็ไม่เห็นโอ้ยเอาคักเอาดิเอาอันนี้ทุกคนนะต้องมีความสุขที่โรงเรียนนะกลมๆแล้วก็ยิ้มเด้อยิ้มเด้อเอาหน่วยตาเอาหน่วยตาหันแล้วจึงได้มีความสุขความเจริญ ปาดถั่วมันสูงแต่โอ้มองนี่ยังเนาะ เอทางในคือหยังครับ อุ้ยสระว่ายน้ำเฮ้ย ไม่อยากกัน ไอ้เห็นยังกันเลย โอ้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 ติดปากว่ะโอ้โอ้จวดจวดเถอะวะปืดแม่นคนมันตัวนั้นนะเฮ้ยแม่นปลาบ่ปลาปลาโถสมาจวดเถอะละเอา ว่ายน้ำว่ายว่ายนี่สีดใส่น้ำนี่อุ้ยสีดใส่น้ำเดี๋ยวพ่อมโอ้ทะลุน้ำไปทั้งใต้อุ้ยตายแล้ว ไอ้สวัสดีครับนี่ฉีดใส่หน้าเลยนี่นี่เอาเฮ้ยสอดปัดแมงคนแมนผีหลอกกูบอก <laughs> ผีอะไรบางส่งเอามา โอเคได้เวลาวาดรูปที่เราต้องการนั่นคือรูปดาวเด้อ อย่าลืมเด้อเพื่อเบิ่ง stream สดอยู่เพจกันแล้วเริ่มส่งดาวเด้อนี่เป็นไงล่ะมาอันสุดท้ายแล้วฮอซีได้ อุ้ยอุ้ยเกิดเป็นปากขา ระวังทางกับฝากเนี่ยอุ้ยผู้ใดนี่เป็นคู่บ่ดิบ่แม่นเนาะเธอจ๋าสวัสดีค่ะ อุ้ยคุณครูมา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 บ่ถึงนะพูดไงไปเด้อกูเด้อไปเด้อกูเด้อบ่เห็นบ่เห็น อุ้ยหน้าต่างออกได้บ่ดิ ฉีดฉีดบ่ได้อีก อย่าขวางนะว่ะหน้าต่างอย่าขวางนะว่ะอย่าขวางนะว่ะหน้าต่างนะเฮ้ยนี่ตีไหม <laughs> เลื่อนขั้นเขาเรียกว่าอัปเกรดอัปเกรดนี่เขาเรียกว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุด นี่ปั๊บปั๊บเขียนมั่วไปเลยกูมั่วไปเลยนะเรียบร้อยบ่นเงินสบกู
New item ใหม่นั่นคือ
อะไรนะสเก็ตบอร์ดนะอะไร item อยู่ใส่ล่ะ เดี๋ยวพี่ quest พร้อม quest ยังครับไอ้มาดู เอา มือเปล่ากลับมาที ครับมาแล้วครับ
ภารกิจของนายคือพับจรวดแล้วส่งข้อความหาสาวๆ
โอ้ยเขาล็อกกูเลย ไหนส่งทางไหนป้องนั่นบ่ แม่นบ่คือป้องไหนป้องนี่บ่ จรวดไหนพับแต่ เอ้ยดีเด้ดีเด้ดีเด้มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเขียนข้อความได้ด้วยแหละตัวเองเฮาสิเขียนข้อความหาเธอนะว่าเป็นเราเก่งคณิตศาสตร์นะเฮาก็สิถามเธอว่า สี แล้วว่าเฮานี่เป็นคนอันเดอะไทยอีสานเฮาก็บอกว่าเฮาเป็นคนไม่เคยปฏิเสธใครนี่ เฮาก็เลยจะแบบว่า ได้ <laughs> และเรานี่เป็นคนเล่นน้ำเล่นท่าอาบน้ำในบ่อ <laughs> แล้วก็ บ่อ <laughs> แล้วก็ question mark มับมา <laughs> เว้ยครบเลยนี่ไงโฟได้บ่อโฟได้โฟได้โฟได้บ่อแน่ <laughs> เรียบร้อยส่งไปได้บัดนี้กูเร่งเร่งแล้วเร่งแล้วจวดเอ้ยเจ้ยบินบินเอ้ยสาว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 อ้าวสาวสาว อ้าว บ่มีสาวบ่เอาไหม เขียนใหม่รอบนี้เราจะเขียนใหม่นะนี่เหมือนเดิมนะนะนี่ นี่นี่ บ่อ นี่เป็นไง พิจารณานี่อ้าวข้อความเดิมเดะ อ่ะ ก็ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอไปแล้วไปแล้ว ห้องโถงห้องใดวะโถงใดอีก เอาบังหันมันบ่แมนจังไดก็ห้องเดียวกันโอ้ยหาว่าตัวกูแท้วะขอถามนะครับร้านค้าไปทางไหนครับ ในโรงเรียนไม่มีขายบ่ครับทั้งนอกโรงเรียนบ่อันเดอร์ช็อปแหมชื่อของแหม ทางไหนเนาะ ทางไหนเนาะครับผมบ่ฮู้ดี แม่นบ่นี่ คือโล่งโจ้งแต่ละบาทร้านค้าทั้งไหนครับผมอยากซื้อของใหม่แหมโลโลสเก็ตโลโลเบียด อะไรนะอะไรนะอะไรนะยังเกาะว่าโอ้ยดูบ้านมันมีเหรียญบ่ถึงเฮ้ย อันรถขับได้ปะครับดิ เฮ้ย ตายแล้วใบขับขี่เก็บได้ว่าไงเบอร์เฮ็ดเฮียบุละมาแล้วครับไปเลยเด้อ <laughs> ไปเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนในป่าโรงเรียนป่าเอ้ยเฮ้ยโรงเรียนไงตัวล่ะ เฮ้ย เอาอันนี้หมู่บ้านมาบ่นี่เอามาแม่โรงเรียนบ่เอาร้านค้าเลยร้านค้า ฮัลโหลร้านค้าครับหวัดดีโอ้ยแจ้อันนี้แจ้ โอ้ยแจ้ หวัดดีแจ้แจ้ผู้ใดดิโอ้หวัดดีครับมากมากแจ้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 แตกแตกเอ้า มึงแก่พันใดวะเหยียบว่าตายร้านค้านะครับร้านค้านะครับอยากซื้อของครับร้านค้าครับตั้งแต่เนาะ
โอ้ยพี่
โอตี้โอตี้เจอแล้วจอดนี่ลักรถคุณครู่มา มาแล้วครับสวัสดีครับไอ้ อุ้ย <laughs> มีอันเดอร์ระเบิดด้วยเหรอโอ้ยอันเดอร์อะไรเดีย มีฮอดบัตตะโพกเฮ้ยมีฮอดธนูน้อยอันนี้ขอซื้อสัก buy item นั่นเรียบร้อยกู ขอบคุณครับไอ้ครับโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งของก่อน เฮ้ย แน่ นี่มันคิวปิดนี่หว่าคิวปิด เอา อ๋อไม่ต้องปืนเปล่าถึงขึ้นรถได้ได้ครับ นี่ให้ตัวไปดูคุณรวยก่อน โอ้ยรถคือกันเลยหวัดดี หวัดดีครับครู่ครับโอ้ยที่มันสนามอะไรรักบอลบ่รักอ๋อไม่ใช่ชื่อยังเกาะอ่ะรักบี้รักบอล มึ <laughs> งสิรักกับบ้าน <laughs> ไปละครับเด้อขออนุญาตนะครับเด้อโอ้ยต่ำนะครับเด้อรถมันแรงนะครับเด้อระวังนะครับเด้อขอท่านะครับเด้อ นี่บุตรสาวไปแล้วผมบอลรวยเลยดิรวยดิจ้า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 ว้าวขอโทษจ้าจ้า โอ้โหเบรกมาพันตายบ่ดิตายบ่ดิตายบ่เธอจับตายบ่
บ่อเซเมนต์ค่ะบ่อเซเมนต์ซ้ำนี่บ่อเซเมนต์
โอ้ บ่อตะเมนนะพี่ขอบคุณ เดี๋ยวจะปักธนูรักให้เธอนะเฮาฮักเธอหลายแหละเราชอบมากเลยดีผู้สาวถึกเนี่ย <laughs> ถึกและบึกบึนเนี่ยเราต้องการผู้สาวที่ปกป้องดูแลเฮาได้นะนี่เล่นก่อนเลยมาเลยเล่นปักเขาหัวปักเรียบร้อยแล้วไปเลยจ้ะไหนหักแล้วไปไหนรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยรู้สึกแบบว่าขอ
อีกสักทีนี่ขอบอกขอนี่ขอ เอาไปอีกโอ้สองครั้งนี่เขาดาวเรื่องนี่นี่ได้จ้านี่นี่ <laughs> นี่รักกูไปโอ้เจ็บท้องเจ็บเป็นไงเป็นเม่นบอกเธอนี่นี่รักกูแม่รักกูแม่มึงฮักกูแม่ฮักบ่ฮักฮักบ่ฮักบ่ฮักบ่
บ่ฮักมึงดอก
นี่นี่บ่ฮักมึงเรียบร้อยเลยเธอจ๋าเรียบร้อยตาขอเงินเด้อโอ้ดีเด้อเอ้าหวัดดีครับ ฮักกูแน่นี่นี่นี่เอาหัว อ๋อไรโน่นี่ มาถึงอุ้ยจุกจุกว่ะมันหนีเลยมันหนีเลยนี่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 เอาไปคิวปิดนี่ไอ้คิวปิดนี่โอ้โอ้หัวนมตัง <laughs> นี่เอาบ่ถึกเอาบ่ถึกเอานี่บ่ถึก นี่อะไรนี่โอ้โหเต็มกำแพงมันโอ้ปฏิมากรรม พอดีนี่ระยะเผาขนนี่นี่มันนี่เลยเพื่อนเพื่อนเขาขอเงินเนี่ยเพื่อนเขาสิไปออกของใหม่มาเล่นนี่เนี่ยขอเงินเนี่ยเพื่อนนะขอเงินเนี่ยขอเลยนี่เนี่ยตูดนี่เนี่ยโอ้รวยแล้วกู เอ้าแฮร์รี่หวัดดีแฮร์รี่ เบิ้งแผลเป็นดูใส่สมองนี่บ่แผลเป็นนะเบิ้งเร่งแล้ว3 2มับเนี่ย <laughs>
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่บนหัว
อย่ามาจะติดหัวติดดากนี่ติดดากมึงพร้อมเลยนะแม่นดากปะล่ะโอ้ติดดากแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนขอโทษเพื่อนแฮร์รี่เขามีของเล่นนะนี่เร่งแล้วเร่งแล้วนี่ มับนี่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 เดี๋ยวลุกขึ้นเบิ้งแฮร์รี่เป็นไงโอ้โหตั้งโดเอาบ่ถึก นี่เอาบ่ถึกเอาคู่เอ็นก็ต้องกับคู่ครับของน้องผมครับของน้องผมมาเด้อเฮ้ย เรียบร้อยเลยอย่าบอกนะโดนโอ้ยโอ้ดีไม่โดนยึดนึกว่าโดนยึดปะโถเอ้ย
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหากใครถูกใจชอบใจเกมนี้ยังไงมีคอมเมนต์อยากให้ทำอะไรในเกมนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีครับ